คือมันดีมาก หน้าเด็กมาก
โอ้โหหน้าเรียวมากทุกคน แก้มตรงเนี้ยมันยังมีความอุ่มๆนะคะ แต่ว่าทางฝั่งเนี้ยคือไม่มีแล้วอะคือบีบไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าลื่นนะ
กรอบหน้าคือชัดไม่เจ็บไม่มีรอยแผลเป็นที่สำคัญคือไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราไปทำอะไรมา ระยะเวลาประมาณ สอง ปีทิพย์เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหานะคะ ผิวที่ดูหย่อนคล้อย หรือหน้าที่ดูมีแฟตมากขึ้นที่สำคัญเนี่ยคือร่องแก้มร่องตาเนี่ยผิวดูแบบว่ารอยราดูเหี่ยวมากขึ้น สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หนูปากแดงนะคะที่ inZ Clinic ค่ะ หลายคนนะคะคงรู้จัก inZ Clinic แล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาจะโด่งดังมากนะคะสำหรับการทำตาสองชั้นนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะว่าที่นี่นะคะก็มีคุณหมอเชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเช่นกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนแม่หนูปากแดงนะคะ จะมาทำโปรแกรมนะคะ New Thermage FLX Face Reju นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บคุณทิพย์นะครับหมอเห็นด้วยเรื่องของการใช้
ค่ะ
Thermage FLX ในการยกกระชับนะครับ แล้วก็สังเกตว่าหน้าฝั่งนี้จะมีความคล้อยกว่านิดหน่อยนะครับ เวลาหมอยิงหรือหมอยกเนี่ย หมอก็จะยกฝั่งนี้มากกว่าฝั่งนู้นนิดนึงเพื่อให้หน้ามันได้ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็จะได้เห็นกรอบหน้าชัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
จะได้เรื่องของการยกกระชับ
ค่ะ โอ้โหหน้าเรียวมากทุกคน จังหวะที่คุณหมออ่ะใช้เครื่อง Thermage ลงที่หน้าเราอ่ะ เจ้าของหน้า เจ้าของผิวหน้า เจ้าของแก้มอ่ะ คือมันรู้สึกถึงความโยกของแก้มอยู่แล้ว ถึงของไขมันนะคะ ซึ่งครั้งแรกอ่ะกับตอนเนี้ยความรู้สึกมันต่างกัน เรารู้สึกว่าการโยกของแก้มเราอ่ะมันน้อยลง ก็คือผิวเราดูยกมากขึ้นจริงๆค่ะ
Thermage FLX นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าที่หลักของมันคือช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวเนาะโดยเครื่องมันเนี่ยจะใช้เป็นคลื่นความถี่วิทยุหรือเราเรียกว่าคลื่น อาร์ เอฟ นะครับ
ค่ะ
ก็ยิงเข้าไปที่ผิวมันจะได้เรื่องของการยกกระชับ ผลลัพธ์ที่คนไข้จะได้นะครับ ก็คือพอหลังจากที่หน้ามันยกกระชับขึ้นเนี่ยจะดู slimmer ดูเล็กลงดูผอมลง แล้วก็ดูเด็กขึ้นด้วย
ก็หลังจากที่ทำครบ สามสิบ วันแล้วนะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่ากรอบหน้าของเราเนี่ยดูชัดมากยิ่งขึ้น คือกรอบเป็นกรอบ ปกติแล้วชีวิตประจำวันเวลารับประทานอาหารนะคะ เราก็จะเคี้ยวทางด้านซ้าย นั่นทำให้เหตุผลว่าทำไมกรอบหน้าทางด้านนี้ของเราเนี่ยดูไม่สวย แต่หลังจากที่ทำครบ สามสิบ วันแล้วทุกคนจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าหน้าของเราคือเนี่ยทุกคนมันเป็นเส้นแบบว่าลายเชฟที่สวยงามมาก ผลลัพธ์ต่อมาที่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือรอยค่ะทุกคนตรงแก้มร่องระหว่างแก้มเนี่ยมันดูตื้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลังจากที่หน้าของเราดูยกกระชับแล้วนะคะ ตรงร่องแก้มของเราเนี่ยก็ดูตื้นขึ้นทันทีเลยค่ะ ยังไม่จบนะคะทุกคน หางตาค่ะหางตา หางตาเนี่ยเรียกได้ว่านะคะ ดูยกขึ้นช่วงที่ทิพย์ถ่ายคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube นะคะ หลายๆคนแฟนคลับไม่ใช่แค่สามีก็ทักขึ้นมาว่าเออ หน้าเราเนี่ยนอกจากตัวจริงเราจะดูชัดดูสดใสมากยิ่งขึ้น ดูหน้ากระชับแล้วนะคะ ภาพในกล้องภาพในวิดีโอก็ดูเด็กดูกระชับ ดูแบบตึงไปหมดอะทุกคน หลังจากที่ทิพย์นะคะทำการ search นะคะว่าเราเนี่ยจะไปทำ Thermage ที่ไหนดีสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลือกที่จะมาทำที่ inZ Clinic ค่ะ เพราะว่าคุณหมอที่ inZ Clinic นะคะ มีความเชี่ยวชาญนะคะ ในการปรับรูปหน้าของเราเนี่ยให้ดูกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยยังสามารถนะคะ วิเคราะห์ปัญหานะคะของผิวเราเนี่ยได้ทางเชิงลึกด้วยนั่นเองค่ะ
ตอนที่ทิปทำ Thermage FLX Face Reju อะค่ะจำความรู้สึกได้ไหมคะว่ามันเจ็บไหมหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ จากที่เราได้ยินเพื่อนๆพี่ๆน้องของเราเนี่ยบอกมาว่าการทำ Thermage เนี่ยเจ็บแน่นอน ทิปเนี่ยก็เลยกระซิบแอบถามคุณหมอนะคะ ว่าแล้วทำไมทิปถึงไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยนะคะ เนื่องจากคุณหมอเฟรมนะคะ ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญนะคะ แถมยังทั้งมีเทคนิคพิเศษที่ทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บเลย แต่มันรู้สึกดีจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ครับโอเค
แบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลย คือมันเป็นความรู้สึกที่ทนได้ทุกคนคิดออกไหมคะ สำหรับใครนะคะที่อยากหน้าเด็กลง สิบ ปีนะคะ แนะนำเลยค่ะ โปรแกรม New Thermage FLX Face Reju นะคะ ที่ inZ Clinic ค่ะ